เก๋เก๋
ไม่เป็น100 กิโลเลยแหละ
ไหวเปล่า
ไอ้กาไอ้หนังไหวไอ้นี่มันต้นอะไร ตาลเหรอ อ๋อเออเหรอว่าแล้ว
อะไร ของเรา
ต้องคนไม่ตลอดเลยนะ
สุดครับสวยครับ
ได้หรอค่าอะไร
เขามารู้อยู่
นู่นมาพักตรงนี้
เดินระวังระวัง
ทางมาแม่เสื้อบาง
อย่าเข้าไปใกล้หน้าผา
ตอนที่เสียงดังๆแล้วก็ เสียง มีเสียงท่านดังๆ
ค่อยบวกดำ ห่างเดี๋ยวไปสะดุดไปอะไรเข้าหัวทิ่มลงมาทำไม มีพิกิตเดี๋ยว โจกินมา ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ควัน มอง ควันไฟ
หน้าไฟอ่ะ
ตรงหน้าหนาวที่ผมขึ้นมาทะลุเลย
เหมาะจัด
เนี่ย
หมดสิทธิ์
น่าจะดูกล้อง
เปิดที่พร้อมถ่าย
อยู่นี่
นะ โทรศัพท์ตรงนี้มีขีดเต็มเปี้ยเลย
ชีวิตเรา อาศัย อะไร บ้างคิดให้กว้างอย่าให้ ใจสับสน ย่อมเห็นสิ่งทั่วไป ในสากล ต่างไม่พ้นพึ่งพา อาศัยกัน ฝนพึ่งป่าป่า ไม้ อาศัยฝน เป็นเหตุผลวนเวียน ไม่เปลี่ยนผัน จงกำหนดจดจำเป็นสำคัญ เราสัมพันธ์พึ่งใคร ไม่ลืม